สวัสดีครับผม สวัสดี เอฟ ซี และก็ท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ช่องของเกษตรก้าวนำทางนะครับนะ ก็คลิปนี้ก็นะก็งั้นแหละ <laughs> ก็เห็นท่านผู้ชมหลายๆท่านบอกว่านะครับช่วงหลังๆนี่มานะครับนะ คลิปของเราที่ออกไป ส่วนมากจะไม่เห็นหน้านายเกษตรเลยนะครับนะก็เป็นธรรมดาครับผมเพราะว่า <laughs> เราต้องการที่จะเปิดตัวนะบอนนะครับนะเน้นโฟกัสที่บอนนะครับนะไม่ได้โฟกัสที่หน้าของนายเกษตรนะครับ ก็มีบางคลิปที่เราจะเปิดตัวแบบเห็นหน้ากันแบบนี้ก็จะมีนะครับนะเป็นบางครั้งแล้วก็ถ้าว่าเวลาเราผมออกสวนน่ะนะครับนะสัญญาณไม่ค่อยจะดี ถ้าเกิดว่าเราทำแบบเนี้ยมันจะยาวเกินไปนะครับนะยาวเกินไปแล้วเวลาเราโหลดคลิปลงเนี่ยมันจะนานนะครับน่าจะนานนะครับ ก็อ่าไหนๆก็ได้ทักมาแล้วนะครับนะคลิปนี้เราก็จะได้เห็นหน้ากัน <laughs> เห็นหน้ากันนะอ่ะโอเค ผมจะพามาดูสวนนะนะฮะเยี่ยมสวนบ้างเพราะว่าช่วงนี้ไม่ค่อยได้ดูนะ <laughs> ไม่ได้ค่อยได้เข้าสวนเลยนะครับนะแล้วก็เปิดหน้าไม้ไปเรื่อยๆนะครับนะแล้วก็บอนสีนี่เป็นอะไรที่เยอะหลากหลายพอสมควรฮะท่านผู้ชมครับ ไม่จบไม่สิ้นนะ ถ้าเราไม่หยุดอะ <laughs> ถ้าเราไม่หยุดนะถ้าเราไม่หยุดที่จะค้นหาไม่มีการจบแน่นอนครับผมนะเพราะว่าสายพันธุ์มันเยอะมากอ่าตอนนี้ถ้ารวบรวมสายพันธุ์จริงๆนะเอาสายพันธุ์จริงๆน่าจะมีประมาณหลายแสนน่ะหลายแสนกว่าสายพันธุ์น่ะที่ตั้งชื่อแล้วที่ยังไม่มีชื่อก็มีนะครับนะก็จะมีเยอะแยะอยู่ข้างในนั้นเพราะฉะนั้นก็บางครั้งก็อาจจะผิดเพี้ยนจากสายพันธุ์เป็นนิดๆหน่อยๆนะเพราะว่าในตระกูลไม้แบบนี้ยังไงก็ต้องมีแผงบ้างมีผิดเพี้ยนบ้างนะครับนะเป็นธรรมดานะครับเป็นธรรมดานะครับนะก็ดูดูกันเอาก็แล้วกันนะครับนะสำหรับท่านที่ชื่นชอบการเล่นนะครับนะถ้าเราคิดจะเล่นไม่ต้องไปคิดอะไรมากฮะเอาที่เราชอบเอาที่เราว่าสวยถ้าสวยก็คือเอานะเลี้ยงสะสมแค่นั้นจบนะครับนะถ้าเราคิดจะทำจะสะสมแล้วเราคิดมากอ่ะ ปัญหาเยอะนะปัญหาเยอะไม่จบไม่สิ้นหรอกนะครับนะปัญหามันไม่จบแน่นอนเพราะฉะนั้น ก็ เอาตามที่เราชอบก็แล้วกันนะครับนะวันนี้เราจะมาดูอีกที่อีกอีกอีกอันนึงนะครับนะนะมาดูศัตรูพืชนะครับนะ เพราะเมื่อสามวันที่ผ่านมาผมเห็นผีเสื้อบินบินวนอยู่ในสวนเนี้ยนะครับนะอ่ะเห็นไหมเนี่ยเนี่ยเนี่ยก็มีนะบินวนอยู่ในสวนเนี้ย นะบ่อยมากแล้วก็ พอได้อีกสี่ห้าวันเดี๋ยวมาดูผลงานนะครับนะ <laughs> ไปดูกันครับผม นี่ครับชมครับดูนะครับนะนี่นะ ไอตัวก่อเรื่องของเรานะครับเนี่ยอยู่ตรงนี้เห็นไหมฮะ นี่ นะ ถ้ามีตัวนี้บินอยู่ในสวนนะครับนะนะถ้ามีตัวเนี้ยบินอยู่ในสวนนะครับ นะให้ท่านผู้ชมนะสันนิษฐานได้เลยว่า อีกไม่นานจะต้องมีตัวหนอนแน่นอนนะ นะ ตัวหนอนนะพวกชิเมโจไตนะครับนะหนอนชาเขียวจะเกิดขึ้นนะครับนะแต่ว่า ไอตัวนั้นไม่ไม่รู้เหมือนกันว่าจะเป็นผีเสื้อชนิดไหนนะที่ไข่นะครับแต่ตัวนี้ผมเห็นบินอยู่หลายวันแล้วนะผีเสื้อตัวเนี้ยนะครับนะบินอยู่หลายวันแล้ว แล้วเพราะว่าช่วงนี้มันเป็นช่วงที่มันมีดอกไม้นะครับนะมีดอกไม้ขึ้น อ่ะ เห็นสีสันของใบบอนสีบ้างแล้วก็พวกดอกไม้พวกอะไรเงี้ยตัวตรงนี้นะครับนะก็จะมีเข้ามานะครับนะพวกผีเสื้อนะครับ ก็จะมีหลายสายพันธุ์ต่างๆนานานะครับนะเนี่ยไอ้ดอกแบบนี้ก็จะ ก็จะตอมเหมือนกันนะนี่นะนะครับ เพราะฉะนั้นก็เลย อาจจะมีช่วงบางตัวบางบาง ตัวบางสายพันธุ์อะช่วงระยะวางไข่พอดีก็จะอาจจะมีนะครับนะอ่าเดี๋ยวเราไปดูกันว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับบอนสีของเรานะครับ นะมาถึงตรงนี้แล้ว <coughs> ตรงนี้จะเป็นโซนของพ่อแม่พันธุ์นะครับนะนะโซนของพ่อแม่พันธุ์นะครับ ก็ บอนตัวนี้ ตะละแม่สุกุมานะครับนะท่านผู้ชมครับนะถ้าเราสังเกตดีๆนะส่วนใบตรงนี้ก็จะแหว่งไปแล้วนะนี่แหว่งไปแล้วนะเห็นไหมฮะ <coughs> นะแหว่งไปแล้ว แล้วก็มีอีกใบหนึ่ง ขาดไปเลยนะไม่เหลือเลย แค่ระยะเวลาที่ผมไม่ได้มาดูตัวเนี้ยแค่สองวันนะแค่สองวันนะครับนะแล้วสังเกตได้เลยข้างล่างจะมี พวกขี้ของหนอนเนี่ยเต็มเลย ไล่ตั้งแต่ ไล่ตั้งแต่ขี้เล็กๆนะนี่นี่ขี้เล็กๆเลย มาจนถึงปานกลาง แล้วก็มาจนถึงใหญ่ ตัวนี้ใช้เวลาในการเขาเรียกว่านะ ในการขยายตัวเนี่ยแค่ไม่กี่วันเองนะครับนะถ้าอาหารอุดมสมบูรณ์เนี่ยเขาจะกิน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 แค่ระยะแค่ สามสี่ วัน เขาก็จะเป็นตัวใหญ่แล้วก็จะเป็นดักแด้นะครับตัวนี้นะ เนี่ยช่วงกลางวันเนี่ยส่วนมากเราจะไม่ค่อยเห็นตัวหรอกเพราะว่าเขาจะหลบอยู่ใต้ใบนะครับนะเพราะเมื่อกี้ผม ผมมาดูแล้วแล้วก็เห็นแล้วเห็นตัวแล้วนะครับ นี่ตัวเขาอยู่ตรงนี้ นี่ เห็นไหมท่านผู้ชม นี่นะ นี่คือศัตรูของบอนสีอีกตัวหนึ่งนะครับนะ แล้วก็ ก็ไม่ถึงกับว่าเป็นอันตรายเท่าไหร่หรอกนะครับ ถ้าเราเห็นก่อนนะ เราเจอก่อนก็ไม่ไม่เท่าไหร่นะครับนะ เพราะว่าส่วนมากเลยเขาจะกินตรงใบอะนะฮะ ตรงใบ นะครับ นี่นะ ชอบมากเลยนะ ใบบอนสีเนี่ย ตัวนี้ชอบมากเลยนะครับนะ ยิ่งเป็นยิ่งเป็นใบที่เขาเรียกว่าอะไรนะ ใบที่มีสี สีแบบ ฉูดฉาดอะนะ สีจัดจ้านอะตัวเนี้ยนะครับนะชอบมากเลยนะครับนะ เพราะว่า <coughs> ใบบอนสีเนี่ย มีธาตุสารอาหารสูงสำหรับพวกตัวหนอนพวกเนี้ยนะครับนะ จะทำให้เข้าตัวไวจะทำให้เข้าตัวไวนะครับนะ ตัวเนี้ยนะ นี่เห็นไหมฮะท่านผู้ชมลงไปข้างล่างเลย นี่นะหนอนชาเขียว ชิเมโจไตนะครับตัวนี้ <laughs> โอ้ จากเนี่ยมูลเล็กๆเนี่ย ในข้ามคืนกลายเป็นมูลใหญ่ขนาดนี้เลยนะท่านผู้ชมนี่นี่เห็นไหมนี่ มูลใหญ่ขนาดนี้เลยนะ โอ้ก็ไม่ธรรมดาจริงๆนะตัวนี้นะขยายพันธุ์ได้ไวมาก สังเกตได้เลยถ้ามีผีเสื้อบินไปบินมาเนี่ย นะ ในสวนของเราเนี่ยนะครับนะสันนิษฐานได้เลยว่ามีตัวแน่นอน ไม่ช้าก็เร็วนะครับนะไม่ช้าก็เร็วมีตัวแน่นอนนะครับนี่นะ วิธีการกำจัดก็ไม่ยากฮะเอาออกมาแล้วก็เอาไปทิ้งนะครับนะให้เขาเป็นตัว แต่ไม่รู้เหมือนกันว่าสายพันธุ์นี้จะเป็นผีเสื้อกลางคืนหรือเปล่า หรือว่าเป็นผีเสื้อที่ว่าเขาบินช่วงตอนกลางวันนะครับ นี่นะไม่รู้เหมือนกันนะครับ ไม่รู้เหมือนกัน แต่ดูแล้วน่าจะเป็นผีเสื้อกลางคืนนะลักษณะนี้นะครับ ตัวสีเขียวนะครับ บางทีก็จะเป็นตัวสีเหลืองนะครับนะท่านผู้ชมนะนะ นี่แหละคือศัตรูของบอนสีของเรานะครับนะ นี่คือศัตรูเลยนะครับ อืม นี่นะ อ่ะวันนี้ก็ มาได้เห็นหน้าเห็นตากันสักหน่อยนะครับนะ ก็ ช่วงนี้ก็จะเป็นช่วงปรับปรุงสวนนะครับนะ เป็นช่วงที่ผมปรับปรุงสวนนะครับ ไม้บางตัวเราก็จะรื้อออกนะเพราะไม้เริ่มลงลงหัวแล้วนะเริ่มสละใบแล้วนะครับนะก็จะรื้อออกนะครับนะผมก็จะรื้อออกนะครับ ก็ ไม่ถึงกับว่านี่เท่าไหร่หรอกเราก็ปรับปรุงไปเรื่อยๆนะครับนะนี่นะ นี่ ตัวนี้ก็ยายก็จะรื้อออกนะก็จะเป็นจะเป็นหัวนะเหลือแต่เป็นหัวอย่างนี้นะนะครับนะรื้อออกเยอะพอสมควรอยู่นะครับนะแล้วก็จะเดี๋ยวเราจะเปลี่ยน รูปแบบไม้ใหม่นะครับนะอืม ก็ตัวนี้เมื่อวานที่ ผมได้ลงไปนะครับนะได้ลงคลิปไปนะครับนะ ก็ตอนนี้ นะครับไม้ก็ยังเหลืออยู่นะยังมีอยู่นะครับนะสำหรับท่านใดที่สนใจนะครับนะ ที่จะสั่งนะสั่งได้เลยนะครับนะตัวนี้นะนะตัวนี้ เป็นขุมทองนะจะมีขุมทองแล้วก็มีเทพทรงศิลป์ด้วยฮะท่านผู้ชมครับปนอยู่ข้างในนี้นะนี่นะเห็นไหม ถ้าเป็นเทพทรงศิลป์นั้นก้านเขาจะเป็นออกสีนี้ฮะนี่สีคล้ำๆหน่อยนึงนะ ถ้าเป็นขุมทองก้านเขาจะออกเป็นสีเขียวนะออกเขียวๆหน่อยนึงนะครับนี่นะ ก็ท่านใดสนใจก็ อ่าทักมาก็แล้วกันนะฮะเทพทรงศิลป์น่าจะมีไม่กี่กระถางหรอกนะครับนะมีแค่หนึ่งสอง มีแค่สามกระถางเท่านั้นนะเทพทรงศิลป์มีแค่สามกระถางเท่านั้นครับท่านผู้ชมครับนี่นะ กัดแดงเหมือนกันนะตัวนี้กัดแดงแบบ แดงจัดๆเลยนะท่านผู้ชมนะนะครับนี่เห็นไหมก็จะติดออกชมพูนิดหน่อยนะนี่นะ นะฮะ มีมีอยู่นะครับนะอืมมีทั้งขุมทองแล้วก็มีเทพทรงศิลป์ด้วยเทพทรงศิลป์มีแค่สามกระถางเท่านั้นนะครับอืม ต่อมาก็จะเป็นตัวนี้นะครับนะนี่นะ นะฮะพระสมุทรเจดีย์นะครับนะพระสมุทรเจดีย์เราก็ยังเหลืออยู่นะครับนะยังเหลืออยู่ฮะท่านผู้ชมนะตัวนี้นะนี่สำหรับท่านใดนะครับนะที่อยากจะสะสมนะในกลุ่มนี้นะครับนะ อ่าในในเขาเรียกว่าอะไร ในตับเนี้ยไม่ใช่ตับนี้ดิพวกนี้จะเป็นตับเบ็ดเตล็ดทั้งหมดนะครับนะท่านผู้ชมนะ เป็นตับเบ็ดเตล็ดทั้งหมดนะครับนี่นะอืมถึงจะมีชื่อก็อยู่ในตับเบ็ดเตล็ดเพราะว่าจัดกลุ่มในตับไม่ได้นะครับนะนะจัดกลุ่มในตับไม่ได้นะตัวนี้นะ อ่าต่อมาก็จะเป็นตัวนี้นายจัน นะ นายจันหนวดเขี้ยวนะครับนะ ก็เหลืออีกสามกระถางนะครับนะนายจันหนวดเขี้ยว นายจันหนวดเขี้ยวเนี่ยเหลืออีกสามกระถางเท่านั้นนะครับนะอืม นะฮะ แล้วก็จะมีลูกไม้ตัวนี้เป็นลูกไม้เพาะเมล็ดทั้งหมดนะครับนะนี่นะ นะครับราคาก็หนึ่งร้อยยี่สิบบาทนะครับ อ่ะอีเหนาบุษบานะยังเหลืออยู่นิดหน่อยนะครับยังเหลืออยู่นิดนิดนิดนึงนะครับ บ่อเงินบ่อทองก็ยังเหลือนิดหน่อยนะฮะนะ นี่หงสุวรรณก็ยังเหลือมิ่งโบราณก็ยังเหลือม่วงมงคลก็ยังเหลือนะครับ นี่นะจอมทัพก็ยังเหลืออยู่นะ ตัวนี้เป็นมิ่งลูกผสมนะครับนะนี่นะ ถ้าใครสนใจก็ ค่อยว่ากันอีกทีตัวนี้เห็นไหมฮะ ลิ่งลูกผสมจะแตกต่างกันสวยมากนะนะครับนะนี่นะ นะแล้วก็ภาพบางพลภัยตัวนี้เหลืออยู่แค่สามกระถางนะครับ นี่นะภาพบางพลภัยเหลืออยู่แค่สามกระถางเท่านั้นนะครับนะ ก็จะ มีอีกตัวหนึ่งก็คือ เท้ากระบิน ละพรมนะครับนะตัวนี้นะเท้ากระบินละพรมท่านผู้ชมครับ ตัวนี้ เริ่มแล้วนะใกล้จะหมดแล้วนะ <laughs> ใกล้จะหมดแล้วเพราะว่าเป็นล็อตสุดท้ายแล้วนะครับนะตัวนี้นะนี่เห็นไหม เป็นล็อตสุดท้ายแล้วหลังจากล็อตนี้หมดก็ไม่มีแล้วนะครับนะไม่รู้ว่าจะเอามาจากไหนแล้วนะครับเพราะหมดจริงๆนะ นะตัวนี้เกลี้ยงเลยนะครับนะไม่เหลือเลย เท้ากระบินละพรมเป็นเท้าเออเป็นไม้ที่ป้ายแดงนะป้ายแดงแล้วก็ป้ายลึกด้วยนะป้ายลึกด้วยพื้นเขียวเข้มนะครับนะพื้นเขียวเข้ม ก้านใบก็จะเป็นดำออกสายบัว นะดำออกสายบัวนะครับนะนี่เป็นไม้เก่าโบราณนะครับนะตัวหนึ่งที่สมควรที่จะสะสมไว้นะครับตัวนี้นะไม้เก่าโบราณเลยนะครับอืมนะฮะ ถ้าไปหาไม่ถูกจุดก็คงจะหายากอยู่ตัวนี้นะครับนะแต่ก็ไม่ต้องหาแล้วล่ะนะครับเพราะว่าผมอ่ะ ไปหามาให้แล้วนะไปหามาให้แล้วนะตัวนี้นะนี่เห็นไหมฮะ การกัดสีสวยมากเลยนะครับ เราไปหามาให้แล้วแค่ท่านผู้ชมนะครับนะ รอดูคลิปนะครับรอดูคลิป ของนายเกษตรนะสนใจต้นไหนชอบต้นไหนก็ มาเลือกเอานะครับนะแค่นั้นเองนะครับนะ เป็นราคาแบ่งปันนะครับที่จริงแล้วราคาพวกนี้สูงมากนะท่านผู้ชมครับ แล้วช่วงจังหวะของช่วงนี้ก็เป็นบอนที่กำลัง กำลังกลับมาในสภาพปกติแล้วนะ ไม่ใช่พลิกๆเหมือนแต่ก่อนแล้วก็ยังอยู่ในราคานี้ก็ถือว่าเป็นราคาที่แบ่งปันอยู่นะครับนะท้าวกบิลพรหมเนี่ยนะครับนะซึ่งบอนป้ายอยู่ในราคาหลักร้อยเนี่ย บอกตรงๆถือว่าคุ้มนะถือว่าคุ้มเลยนี่เห็นไหมฮะนี่ นะครับสวยนะนะครับนะตัวนี้เป็นป้ายแดงลึกป้ายแดงแบบโอ้โหแบบดูดิครับท่านผู้ชมนี่ดูกัน นี่ นี่นะ เป็นป้ายแบบ กัดลึกอะ ป้ายชัดเจนมากนะครับนะนะแล้วก็มีแค่สองสีเท่านั้นมีป้ายแดงเขียวป้ายแดงมีเท่านี้เอง ซึ่งดูแล้วมันเป็นไม้แบบ มีมนต์ขลังอะนะครับนะเป็นไม้พื้นพื้นที่ดูง่ายๆนะแล้วก็ดูมีเสน่ห์ อีกแบบหนึ่งนะครับนะตัวนี้นะอ่าสำหรับท่านใดสนใจก็อย่าลืมกันแล้วกันนะครับนะ ราคาก็อยู่ที่ สองสาม สองร้อยสามสิบ แล้วก็มีสองร้อยห้าสิบมีสองราคานะครับนะอืม แล้วก็มีตัวนี้อีกอันนึงก็คืออะไรนะ นี่นะตัวนี้ก็จะเป็นแสงพระธาตุนะครับนะท่านผู้ชมครับแสงพระธาตุนะแต่ว่ายังกัดไม่เต็มนะครับ นะสำหรับท่านใดที่ สะสมก็สะสมไปได้นะครับนะแสงพระธาตุตัวนี้นะครับนะ ซึ่งมีตัวนี้บันทึกอยู่ในตัวหนังสือนะครับนะนี่นะ ในบันทึกหนังสือใน ข้อมูลต่างๆตัวนี้มีนะครับนะนี่นะแสงพระธาตุนะครับ ก็เลือกเลือกเอาอันก็แล้วกันนะครับนะถ้าท่านใดอยากจะสะสมนะครับ ราคาแสงพระธาตุก็ไม่แพงหนึ่งร้อยยี่สิบบาทเท่านั้นนะครับนะ อืม อ่าสำหรับตอนนี้ก็นี่เป็นโซนของ ลูกค้าที่รับแล้วนะครับนะนี่ที่ใส่ตะกร้าตรงนี้เดี๋ยวผมจะแพ็คนะครับของวันนี้นะออเดอร์วันนี้นะครับก็โอเคนะครับนะ ถ้าใดสนใจยังไงก็ทักมาก็แล้วกันนะครับนะทักมานะครับนะ add ไลน์มานะครับนะหรือว่า หรือว่าจะ โทรมาเลยก็ได้นะถ้าเรา add ไลน์ไม่เป็นก็โทรมาเลยก็ได้นะนี่นะ โอ้ตัวนี้สวยมากดู แต่ว่าตัวนี้มีเจ้าของแล้วนะ <laughs> นะตัวนี้มีเจ้าของแล้วฮะท่านผู้ชมครับนี่ฮะ หลอดใหม่ที่มาอยู่กับพ่อค้ามาอยู่กับผมตัวนี้นะนายเกษตรตัวนี้นะหูกัดสีจัดจ้านเลยตัวนี้นะตัวนี้เป็นชุดก่อนนะ แต่ว่ามีเจ้าของแล้วนะครับนะ นะฮะก็ทักมานะครับนะก็ทักมานะครับก็พูดคุยสอบถามข้อมูลกันได้นะครับนะอืมก่อนที่เราจะตัดสินใจนะครับ ก็โอเคคลิปนี้คงจะจบเพียงเท่านี้ฮะนะครับนะ ก็ท่านใดชอบคลิปนี้ยังไงก็อย่าลืมฮะนะครับนะกดไลค์กด subscribe กดแชร์กดกระดิ่งและกดติดตามเหมือนเดิมนะครับนะ นะฮะ สิ่งนี้เป็นกำลังใจให้กับช่องเราอย่างดีมากนะครับนะ แล้วก็จะทำให้เราได้ นะหา แต่สิ่งใหม่ๆนะมาให้นะครับ ก็คลิปนี้ลาไปก่อนนะครับนะเจอกันคลิปหน้าจะเป็นอะไรนั้นติดตามฮะคลิปนี้ไปแล้วนะครับนะสวัสดีครับ